เพื่อนบางคนบน Facebook อ่ะเขา
อืม
ไม่เห็นด้วยกับเรา
กับสิ่งที่เราทำ
แล้วเขาก็จะออกมาแบบประจานเขาคงลืมว่าเราอยู่บน Facebook เป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ เช่นเช่นอะไรใช่ไหมเออ
ใช่ครับเขาบอกว่าผมแบบทำ พี อาร์ อะไรเยอะอะไรแบบนั้นน่ะเหมือนมีคนเรือบางคนแบบวิ่งขึ้นมาตะโกนใส่หน้าเลย
อืม
ซึ่งแบบบอดี้การ์ดของผมก็ต้องวิ่งเข้ามาแล้วก็แบบ งานนักอนุรักษ์มันไม่ใช่งานที่มันปลอดภัยฮะ
อืมถูกตอนไฟก็ไฟสุดๆฟัดกับนักท่องเที่ยวก็สุดๆแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยคือ Disney Lover
แป๊บหนึ่งนะ
ฮะ
เนี่ยเห็นนางเงือกไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้มาแก้ภาพบนรายการเฉยเลยเหรอ
คนไทยหลายคนก็ยังห่วงคุณอ่ะไม่งั้นมันคงไม่มีแฮชแท็ก save ทราย สก๊อตขึ้นมาหรอก ถูกปะ
คือผมรู้สึกดีใจมากอะเมื่อวานเนี้ยผมนั่งมอไซค์ไปทานข้าวแล้วระหว่างนั่งมอไซค์อยู่มีผู้หญิงสองคนขับมอไซค์ข้างๆแล้วกรี๊ดเขาบอกทรายทรายก็นั่งคิดว่าแบบสองคนยูยังไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยแล้วคุณมากรี๊ดเกี่ยวกับตัวไอทำไมอะแบบความปลอดภัยของคุณนะเออ
อืม กรี๊ด ความปลอดภัยอยู่ไหน เออ หิว หิวมากเวลามากองอ่ะสั่งขนมมาได้ปะแล้วสั่งแบบเข้มๆแบบนี้มาเลยนะ
แบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลยเพราะว่าแขกรับเชิญแต่ละวันที่ต้องเจอนะเธอเรื่องราวเขาเข้มข้นแล้วเธอแบบเอาขนมจืดจางไหมพี่อ่ะพี่กินไม่ได้เธอเพราะฉะนั้นวันนี้เธอเก่งมากเธอเสิร์ฟฉันดีมากเลยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซองนะคะข้าวเกรียบของเขาเนี่ยนะคะเป็นรูปวงค่ะเขาคือต้นตำรับเลยนะจ๊ะแล้วห่อใหญ่นี่เป็นไงให้เยอะไหมเคี้ยวสนุกมันสุดๆไปเลยจ้าเขามีสี่รสชาติด้วยกันนะคะรสมะเขือเทศรสกุ้ง spicy รสสาหร่ายและซองที่พี่ซานิถืออยู่นี่นะคะก็คือรสใหม่ล่าสุดของเขาค่ะ sour cream และหัวหอมบอกเลยว่าฟินมากจ้าไปหาซื้อกันได้เลยค่ะที่ร้านค้าทั่วไปหรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะอร่อยเข้มค่ะพร้อมที่จะไปเจอกับคนคนนี้เพราะว่าเขาก็อร่อยเข้มเหมือนกันค่ะคุณทราย สก๊อต เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่ hot hot มาก เออ <laughs> เราคุยเราคุยกับเขาด้วยกูอายอายเขานะคะทราย สก๊อตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณไปออกทุกสื่อโซเชียลเลยแต่จริงๆเราเคยเจอกันแล้วแต่ตอนนี้กระหึ่มมากดังมาก
ครับ ครับ
มันมันตกใจไหมที่อยู่ดีมันจะบอกว่าข้ามคืนได้ไหม
มันมีข้ามคืนหลายรอบแล้วครับแต่อันนี้มันเหมือนมันแบบข้ามแล้วมันนานมากเลย
อืมอืม เออ
คือผมก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนจริงๆเลยอะครับเพราะว่าแบบมันมันทำให้ช่วงที่มันเครียดมันกลายเป็นแบบเรารู้สึกว่ามีกำลังใจอะครับ
อืม จริงๆชีวิตเครียดไหมเครียดเยอะมากๆเลยใช่ไหม
แน่นอนนะครับเพราะเหมือนแบบผมเป็นคนอายุยี่สิบแปดแล้วผมแบบปะทะกับระบบที่มันที่มันไม่ perfect อะครับสิ่งที่ผมทำมันก็แบบค่อนข้างที่จะโต่งนะฮะ
อืมอืม รู้ใช่ไหมทรายรู้ใช่ไหมว่าตัวเองเป็นคนสุดโต่งแบบที่ไม่มีตรงกลาง
แน่นอน ใช่สำหรับคนไทยอ่ะผมรู้ว่าผมดูสุดโต่งครับ
อ่าแต่สำหรับต่างชาติเขาจะมองทรายคิดว่าเขาจะมองเรายังไง
เขาเขาก็จะแบบแบบเนี้ยแหละสมควรทำวิธีแบบเนี้ยมันมันดีมันมันตรงดีก็
เข้าใจ อืมอืมพูดแล้วจบเลยแบบเคลียร์อะไรอย่างนี้
ใช่คือไม่ก็คือไม่ครับนั่นคือสิ่งที่ผมชอบครับ
อืม อืมมันก็เลยกลายเป็นกระแสทั้งมีทั้งด้านบวกแล้วก็มีทั้งด้านลบด้วย
อ่าครับ
ด้านบวกเนี่ยคนก็จะเชียร์อยู่แล้วว่าแบบมันไม่มีคนที่กล้าออกมาทำสิ่งนี้สักทีพอวันหนึ่งมีคนออกมาทำมันรู้สึกมันสะใจว่ะไอคนที่ไม่กล้าทำมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนมีตัวแทนใช่ไหมมันอารมณ์แบบนั้น
มันอาจจะเป็นด้วยแบบภาษาของของผมด้วยครับบางทีผมพูดอะไรอ่ะผมจะแปลจากอังกฤษเป็นภาษาไทยแบบอัตโนมัติอะฮะวิธีที่ผมเรียงคำอ่ะผมไม่มี
อืม อืม อืม
energy ที่จะแบบแต่งคำให้มันสวยอะฮะคืออยากรีบพูดรีบรีบพูดให้ตรงเพราะแบบคำอ่ะมันมีความหมายอะฮะไม่อยากใช้แรงเพื่อจะแบบปรับคำเพื่อประนีประนอมอะครับเรามีเวลา
อืม อืม ปณีประนอม
ประนีประนอมเราแค่แบบอยากยิงตรงครับ
<laughs> ปณีประนอม เออต้องการพูดให้มันชัดเจนไปเลยแต่คราวนี้ต้องมาพูดถึงกระแสด้านลบบ้างส่วนใหญ่แล้วได้อ่านไหม
ใช่ครับ ครับ ถ้าเกิดผมไม่อ่านยังไงก็นักข่าวทุกคนเขาถามอยู่ดีฮะยังไงผมก็ต้องมานั่งฟังฮะ
เออเออเออ กระแสลบส่วนใหญ่มันมันคืออะไรบ้างที่แบบเออ
คือมันก็จะมาจากคนที่เสียผลประโยชน์จากสิ่งที่ทรายพูดอะฮะแต่แบบนั้นอะมันโอเคเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผม
อืม
expect อยู่แล้วว่าแบบเออเขาก็จะพูดแบบ
อืม
gaslight เราหรือบอกว่าเขาไม่ได้ทำหรอกทั้งๆที่เรามีหลักฐานที่เขาทำแล้วเขาก็จะแบบใช้วิธีกลยุทธ์ต่างๆอย่างเช่นแบบหกพฤติกรรมที่มันไม่ดีเกี่ยวกับทรายอะไรแบบนั้นอะมันคือแบบทำได้แต่แบบแล้วงานล่ะ
อืม อืม
เราออกมาพูดเรื่องงานเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบหัวใจเราอยู่ในถูกที่ถูกที่อะฮะถูกเป้ามันก็ไม่ได้แบบเขย่าเยอะแต่สิ่งที่มันทำให้ทรายรู้สึกเศร้านิดหน่อยก็คือแบบเพื่อนบางคนบน
อืม
Facebook อะเขา
อืม
ไม่เห็นด้วยกับเรา
กับสิ่งที่เราทำ
แล้วเขาก็จะออกมาแบบประจานเขาคงลืมว่าเราอยู่บน Facebook เป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อ
แนวแนวแบบอิจฉาฮะเราเคยเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็แบบ
อ๋ออยู่ดีๆเราก็ดังมันดังข้ามคืนอะเนาะใช่ไหมเออ
ใช่ฮะเขาบอกว่าผมแบบทำ พี อาร์ อะไรเยอะอะไรแบบนั้นนะเลยบางทีผมก็รู้สึกว่าแบบโอเคคุณอาจจะไม่ชอบเราแต่
อืม
อยากให้โฟกัสเกี่ยวกับ mission เพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ตอนนี้ครับ
เกิดขึ้น อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะมาต้องมีความ personal ทุกคนที่ไม่ชอบผมอะเขาหลุดโฟกัสเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้สังคมพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งมันคือสิ่งที่ดีที่ทุกคนสมควรอยากได้
อืมอืม อืม
ก็เลยผมก็ไม่ค่อยใส่ใจอะเขาน่าจะมีปมเยอะครับ
แปลว่าตั้งรับมาแล้วว่ามันต้องมีทั้งบวกและลบ
ใช่ครับคือผมชินกับการที่จะปะทะกับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วพวกคอมเมนต์ปัญญาอ่อนผมไม่ค่อยนั่นนะ
ใส่ไม่กลัวเขาปล่อยพวกมาแบบโดยที่เราไม่ตั้งตัวเพราะเราทำตามกฎใช่ไหม
ผมกลัวแทนเขามากกว่าถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นนะ
อืม
เพราะว่า
เราก็เราก็สู้นะเราก็เราก็ไฟท์เออสมมติว่าเราไปพูดกับนักท่องเที่ยวแบบนี้ซึ่งทรายเป็นคนตรงอยู่แล้วอะเคยเจออะไรที่มันรุนแรงไหมที่แบบกลับมาแล้วเรารู้สึกว่ารับมือไม่ไหวแล้วแบบเฮ้ยมันหนักเกินไปกับคนประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ เออเหมือนมี คนเรือบางคนแบบวิ่งขึ้นมาตะโกนใส่หน้าเลยอะฮะ
อืม อืมอืม
ซึ่งแบบบอดี้การ์ดของผมก็ต้องวิ่งเข้ามาแล้วก็แบบหึ อย่างนั้นอ่ะนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมต้องมีบอดี้การ์ดอะเพราะว่างานนักอนุรักษ์มันไม่ใช่งานที่มันปลอดภัยฮะแต่คือแบบตัวต่อตัวเราก็เอาเขาอยู่อย่างเช่นตอนที่ผมขึ้นเรือไปตักเตือนเอ่อเรือไทยที่พานักท่องเที่ยวไปแบบเสพกัญชาในในเขตอุทยานอะ
อืม อืมถูก อืม อืมอืมอืม
เพราะนั้นผมก็วิ่งขึ้นไปเองก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรแล้วผมก็น่าจะเอาอยู่ฮะ
อืม
ใช่ฮะ
ก็เลยยังไม่เคยเจออะไรที่รู้สึกว่ายังยังรับไม่ไหวยังรับมือไม่ไหวถูกไหม
ไม่ฮะ
วัยเด็กดีกว่าวัยเด็กทรายสก๊อตเป็นคนยังไง
อ่า
ทำไมทำไมต้องถามยูรู้ไหมเพราะว่ายูเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องรอให้ใครเล่าก็ได้แต่เราน่าจะรู้จักตัวเองดีที่สุดเลย
ก็เป็นคนที่จากถ้าเกิดฟังจากคนอื่นก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นมาตลอดฮะแล้วก็พูดในสิ่งที่รู้สึกมาตลอดหลายคนบอกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นสายเนี้ยมาตั้งแต่ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
อืมอืม อืม อืม ตรงรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
หล่อครับ
อันสุดท้ายนี้ใครพูด
พูดเองครับ
อ่าได้คุณหล่อคุณหล่อเออจริงไหมที่แบบอ่ะภาพคุณแบบโอ้โหหล่อเราเอาการขนาดนี้ตอนไฟก็ไฟสุดๆฟัดกับนักท่องเที่ยวก็สุดๆแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยคือ
โอเค ไม่
Disney lover
ใช่ครับแน่นอนฮะฮะ
จุดเริ่มต้นอ่ะการชอบดิสนีย์มันคืออะไรแล้วก็แล้วก็ชอบตัวละคร
คือ
character ตัวไหน
แป๊บหนึ่งนะ
ฮะ
เนี่ยเห็นนางเงือกไหม
อะไรอ่ะ
รัก
Mermaid
ผมรักนางเงือกค่ะ
เหรอ
ไม่ได้มาแก้ผ้าบนรายการเฉยเลยเหรอ
ทำไมทำไมถึงชอบเรื่องนี้แบบที่สุด
มันก็น่าจะตรงตัวอยู่แล้วทำไมผมชอบ Little Mermaid นะฮะ
เอาอย่างนี้ชอบทะเลก่อนหรือชอบ Little Mermaid ก่อน
ผมชอบทะเลก่อน
อ่านี่คือจุดเริ่มต้น
แล้ว แล้วตอนผมว่ายน้ำผมก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นปลาเหมือนกัน
แล้วจริงไหมที่คุณไปเก็บดิสนีย์แบบทุกทุกประเทศมา
ใช่ครับต้นปีนี้ผมทำสำเร็จแล้วที่สุดท้ายที่ผมไม่ได้ไปตอนนั้นก็คือเซี่ยงไฮ้กับฮ่องกง
สามที่แนะแนะนำหน่อยสมมติว่ามีเงินอยู่หนึ่งก้อนดิสนีย์สามที่ที่ควรไป
โอเคเริ่มด้วยที่ญี่ปุ่นครับ
โอเค
คนเขาน่ารักเราไปต่อคิวเราไม่ต้องรู้สึกเครียดคือระเบียบก็คือระเบียบคือยังไงตอนผมไปเที่ยวผมก็ยังชอบระเบียบอยู่อะฮะ
อ่า
เขาเป็นคนที่คิดระเบียบแบบผมอะ
อืมอืมอืม
ชอบครับข้อดีเขามีโตเกียวดิสนีย์ซีนะครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นแบบ
สวยมาก
ใช่แล้วมันเป็นสวนสนุกที่มันมีแบบปราสาทเอเรียลมันมีภูเขาไฟมันมีพวกปีศาจใต้ทะเลมันมีอินเดียนาโจนผมชอบอินเดียนาโจนมากคือตอนเด็กๆอยากโตขึ้นเป็นอะไรแบบนั้นแหละ
อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
อยาก
เป็นทั้งอินเดียนาโจนอยากเป็น Terminator อยากเป็น Action Man อยากเป็นเงือก
อยากเป็นทุกอย่างฮะที่ต่อไปที่จะแนะนำให้ไปก็น่าจะเป็นที่
อ่า
แอล เอ ที่สหรัฐอเมริกาครับ
ดีเหรอคะ
มันคืออันแรกอะฮะที่ที่เขาสร้างขึ้นมา
ที่ทำขึ้นอืมเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนเป็น original เลยแล้วก็แบบทุกคนก็ไปทำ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 แบบนั้น
ใช่ครับ เป็น original ใช่ครับ
ที่ที่สามปารีสติดมั้งไหม
ผมไม่ชอบเพราะว่าแบบฝรั่งปารีสอะเขาชอบเหยียดคนเอเชีย
อ่าแปลว่าสิ่งที่ทรายเลือกอะคือทรายเลือกเอาเอาวัฒนธรรมเขาด้วยถูกไหมอืมอืมอืม
ใช่เพราะเราก็ต้องแบบยืนต่อแถวกับคนที่เป็น
อืม
ที่นั่นอะ
อืมอย่างนั้นที่ที่สามควรจะเป็น
ผมคงแนะนำแค่สองที่ตรงนี้แหละ
ที่ที่สามก็ให้กูไป
เพราะที่เหลือเพราะที่เหลือแบบถ้าเกิดคุณไปรัฐฟลอริดานะฮะ
เออไม่ดีเหรอ
ที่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 เป็นดิสนีย์เวิลด์อ่ะมันก็คือแบบคนขาวสุดโต่งเลยอ่ะขาวแบบ
เหยียดเอเชียไหม
เหยียดเหยียดเหยียดไม่เอาฮะ
กูชอบ กูชอบที่แบบเหยียด
เหยียด
แต่คุณตาสีนี้คุณไม่น่าโดนเท่าพวกเราเนาะ
คือเขาจะว่าเขาจะหาว่าผมเป็นญี่ปุ่นอะเหมือนที่ลิซ่าพูดอะแบบ can you teach me Japanese hi hi แบบนั้นอะมันจะเป็นแบบนั้นมากกว่าแต่คือผมเห็นเพื่อนๆคนอื่นอะที่เดินข้างๆกันอะโดนนี่เห่าเยอะแล้วผมก็ได้เซนส์อยู่แล้วอะตอนฝรั่งคนไหนนี่เห่าเราเหมือนเราไปสถานที่ที่เขาไม่อยากให้เขาเข้าเข้าไปอะไรแบบนั้นอะ
อ่า อืม
มันเซนส์ได้อะฮะ
คือกูโดนคำว่าหนีฮาวบ่อยมากเลยเพราะหน้ากูจีนมากอะแต่กูไม่รู้เลยว่ามันเป็นคำที่แบบ เออไม่รู้เลยอะมันมัน
ตอนนี้ก็ตื่นแล้วฮะโอเคแล้วฮะ
ใช่ตื่นรู้แล้วตอนนี้ตื่นรู้แล้ว
ชี้หน้าเขาเลยแล้วก็บอกว่าออกจากประเทศ
โดนตบไปสินี่ทำไมไม่เหมือนทรายเลยวะทรายไม่โดนกูโดนคนเดียวแบบพวก แต่ต้องพูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องเรื่องดราม่าเหมือนกันแต่ว่าดราม่าเนี้ยมันมาจากตัวทรายเองตอนที่ทรายลงไปโพสต์ไปมันอาจจะเป็นไดอารี่แต่พอคนคนเขาเริ่มติดตามคุณเยอะๆเขาเริ่มได้ไปอ่านเขาเริ่มได้ไปดูเขาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเหรอ
ผมไม่ได้เปิดดูสิ่งที่คนพูด มากนัก
อืม
เพราะว่า มันมีหลายข่าวเกิดขึ้นในในในแบบอาทิตย์นี้ผมรู้สึกว่าแบบข่าวอุทยานก็เต็มที่ข่าวบริษัทเรือก็เต็มที่แล้วตอนนี้มันมีเรื่องนี้ที่มันผมไม่รู้ว่าคนเห็นเยอะขนาดไหนแต่ได้ความรู้สึกว่าคนน่าจะตกใจกับเรื่องที่เขียน
อืม มันเร็วมาก อืม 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 อืม
มันก็คือเรื่องจริงอะฮะ
อืม
คือผมเขียนมาเพื่อจะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตฮะ
อืมเพราะเราก็คงคิดว่ามันก็คงอาจจะมีสักคนหนึ่งที่เผชิญแบบเดียวกับเรา
ใช่คือมันไม่มีหลายคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้
เขาไม่กล้าออกมาพูดดีกว่าถูกไหม
ทำไมอะฮะ
เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปมของชีวิตเขาแบบที่ถ้าเขาพูดไปก็ยังรู้สึกว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ออกปมนี้ก็ยังคงจะอยู่
การออกมาพูดอะมันเป็นการดึงพลังกลับมาให้ตัวเอง
อืม
แล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกผิด
อืม
แล้วโยนไปให้กับคนที่ทำนั่นคือสิ่งที่ทุกคนสมควรทำใช่ครับเพราะเรามีอำนาจ
แล้วมันก็คือทำให้เราดีขึ้นด้วย โพสต์ไป
over สิ่งนั้นแล้วอะครับมันคือสิ่งที่ทำให้ผมแข็งแรงเราไม่ค่อยกลัวใครฮะ
อืม อืมการไม่กลัวใครแบบนี้ทำให้เราต้องทะเลาะกับคนเยอะมากมายในชีวิตจริงไหม
มันทำให้ผมมองชัดเจนว่าอะไรยุติธรรมแล้วอะไรไม่ยุติธรรมแล้วมันทำให้ผมสู้เพื่อความยุติธรรมได้ครับ
อืมต่อให้คนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม
ใช่ครับยุติธรรมมันไม่มีขอบเขตครับ
อืม
เหมือนการทำความดีเหมือนที่ผมทำกับอุทยานก็ถึงผมสามารถแบบเอาเรื่องกับองค์กรใหญ่ๆได้อะมันคือสิ่งที่ถูกต้องอะผมไม่ได้กลัวคุณผมไม่ได้กลัวอำนาจของคุณ
อืมอืม อืม อืม
ผมเจอสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าแล้วแล้วตอนนี้ผมก็สามารถมาเป็นเสียงให้กับสิ่งที่ไม่ยุติธรรมในประเทศได้
อืม
เพราะผมสู้มาแล้ว
อืมอันนี้คือออกจากบ้านเลยเหรอมาอยู่เอง ด้วยตัวคนเดียวต้องเรียกว่างั้นได้ไหม
คือผมก็ยังอยู่ในสายใยของครอบครัวอยู่อะครับแต่อาจจะไม่ใช่ครอบครัวแบบ
อืมอืม
พ่อแม่มันก็จะมีญาติญาติน้าๆ
อ่า
คุณลุงอะไรแบบนั้นนะฮะคือยังไงผมก็คือ
อืม ลูกหลานอยู่ดี
ลูกหลานสิงห์แน่นอนฮะ
อืมอืมแต่ทำไมทรายถึงเลือกที่จะออกมา
ก็มันไม่ได้เป็นที่ safe ของเรา
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะ
อืม
มันก็เป็นแนวทางของชีวิตแล้วเราก็ต้อง โตขึ้นเราก็อยู่ ก็อยู่แบบคนเดียวอะครับ
อืมคือเหมือนมาใช้ชีวิตแบบที่เราเรารู้สึกชอบเป็นทางของเรา
ใช่ครับ
ถูกไหมณวันนี้สิ่งที่ทรายกำลังเจอเนี่ยที่ทรายบอกว่าทุกอย่างมันเร็วมากเลยแล้วมันปะทะปึ้ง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 ทุกอย่างอะไรเงี้ยวันนี้มันหนักแล้วคุณก็อยู่ตัวคนเดียวถูกปะ
ใช่ครับอาทิตย์ที่ผ่านมาผมกลับไปอยู่คอนโดแล้วก็อยู่คนเดียวครับผมตื่นมาก็ทำอาหารคุยกับเพื่อนมั่งคุยกับคุณแม่บุญธรรมมั่งอะไรแบบนั้น
อืม อืมอืมอืม
ผมใช้ชีวิตปกติครับ
happy
ใช่ครับไม่ได้มีคนรับใช้อะไรแบบนั้นแค่มีบอดี้การ์ดครับด้วยเหตุผลที่มันดีครับ
อืมอืมอืมเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงชีวิตมันเป็นช่วงชีวิตดีกว่าที่วันนี้ทราย happy กับสิ่งนี้จะพูดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนทุกวันดีกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนทุกวันแต่ว่าความยืนหยัดของเขาอะถ้าเขายัง happy กับตรงนี้อยู่ก็โอเค
คือคนเรานะเกิดมาโตมาเราต้องสู้สู้เพื่อตัวเองครับ
อืม
เราไม่สมควรรอให้ใครมา save the day ได้มันคือความรับผิดชอบของเรา
อืม อืม
ก็ถึงผมเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้อะครับคือจะปะทะกับคนนู้นปะทะกับคนนี้
อืม คนที่รักคุณน่ะมีไหมที่เขามาเตือนว่าแบบเอ้ยทรายระวังนะมันอันตรายนะไปกับเรื่องพวกนี้
ก็ ใช่ใช่ครับเขาเตือนแต่เขาก็แบบลุย เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวนะเขาเตือนยังไงนะเขาเตือน
เพราะคนในครอบครัวทรายก็เหมือนคนในสังคมอะฮะ
อ่า
เราออกมาพูดในบางอย่างแล้วทำในหลายอย่างที่เขาไม่ได้กล้าที่จะพูด
อืม อืมอืมอืม
คือแบบผมได้แบบทางที่จะมาพูดพวกเนี้ยผมก็เลยพูดออกมาแล้วเขาก็เขาก็มีมุมที่แบบเขามองแล้วเขาก็เออใช่แบบแม่งเขาถูกวะ
อืมอืมอืม อืม
แบบชอบสะใจเตะฝรั่งออกไปเลยอะไรแบบนั้นอะแต่มันก็มีมุมที่เขาบอกว่าโอเคแบบก็ระวังตัวด้วยนะ
อืมอืมอืม อ่าก็ยังมีห่วงยังเป็นห่วง
ก็ก็ถึงผมมีบอดี้การ์ดไงฮะ
อ่าเข้าใจแล้วคนไทยหลายคนก็ยังห่วงคุณอ่ะไม่งั้นมันคงไม่มีแฮชแท็ก
คือจะเป็น
save ทราย สก๊อตขึ้นมาหรอก ถูกปะ
คือผม รู้สึก ดีใจมากอะสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆที่ผมอยากได้แล้วแล้วแบบมันอิ่มใจก็คือรู้สึกว่ามีคนเมื่อวานเนี้ยผมนั่งมอไซค์ไปทานข้าวแล้วระหว่างนั่งมอไซค์อยู่มีผู้หญิงสองคนขับมอไซค์ข้างๆแล้วกรี๊ดเขาบอกทรายแล้วแบบทรายก็นั่งคิดว่าแบบสองคน
อืม กรี๊ด
you ยังไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยแล้วคุณมากรี๊ดเกี่ยวกับตัว I ทำไมอะแบบเฮ้ย you ต้องแบบดูแลตัวเองก่อนอะไอ้เรารู้สึกเราก็รู้สึก happy นะแต่คือแบบเฮ้ยความความปลอดภัยของคุณนะเออ
ความปลอดภัยอยู่ไหน เออ
ทรายแล้วก็แบบโวกเวกก็แบบ oh my god แบบ ครับ
จะกินอะไรปลอดภัยก่อนเออแต่ก็ดีคือดีใจมากกับกับสิ่งเหล่านี้เนาะที่เราได้รับแปลว่าสิ่งที่เราทำมันประสบความสำเร็จขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะแล้วผมอยากถามว่าพี่คิดว่าสิ่งที่ผมตั้งใจทำที่มันสำเร็จอะมันคืออะไรครับ
อืม อืม มันคือการต่อสู้กับสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำเรื่องที่ทรายทำอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนแบบ รู้แหละว่ามันผิดประเทศเนี้ยมันมีอะไรที่ผิดอีกเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
บางทีเราเห็นมันกับตาด้วยซ้ำอะแต่เราไม่รู้จะพูดยังไง
ก็เหมือนตึกตึกที่ถล่มมาจากแผ่นดินไหวอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นมันกับตาด้วยซ้ำแต่เราแต่เราจะพูดคนเดียวเหรอวะเราจะต้องทำยังไงวะแต่วันเนี้ยทรายยืนขึ้นมาคนเดียวเลยนะถูกปะทางนั้นที่คนอื่นบอกว่าเฮ้ยถ้ากูจะพูดเรื่องนี้มาลุลุ
ใส่ขอโทษนะ ยืนคนเดียวแบบใส่รองเท้าแบบเนี้ย
<laughs> ส่งเท้าอย่างงี้ถ้าเกิดกูจะพูดเรื่องนี้มึงมากับกูหน่อยสิมึงมากับกูหน่อยคุณสังเกตไหมคนจะไปประท้วงอ่ะมีใครไปยืนคนเดียวไหม
ไม่มีแต่รู้ว่าถ้าเกิดคนแรกเดินขึ้นไปอ่ะ
อ่านั่นไง
คนอื่นเดินตาม
นั่นไงคุณคือคนแรกไงเข้าใจยัง
ก็ใช่ฮะ
เข้าใจยัง
ผมก็จะยืนเพื่อทะเลเสมอครับ
<laughs> จริงๆอ่ะคุณอ่ะเจอแดดเจอน้ำเจออะไรผู้หญิงก็ยังคงกรี๊ดคุณอยู่แต่คนอื่นอ่ะเขาจะไม่เป็นแบบคุณนะ
เพราะถ้าคนอื่นเขาเจอแดดเจอน้ำแบบคุณลงไปอควาแมนแบบคุณอะ
ตายผิวเขาตายไปดูค่ะต้องทำยังไง แขกรับเชิญของเราเกี่ยวกับน้ำวันนี้เราก็ต้องเป็นเรื่องน้ำแต่ว่าการดูแลตัวเองมันจะเกี่ยวกับน้ำยังไงวันนี้ต้องถามคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสนี
คุณหมอวิเวียนเมื่อกี้เราคุยกับอควาแมนไปเนาะเขาต้องอยู่กลางแดดอยู่โอ้โหประเทศไทยมันคือสุดๆไปเลยผิวเรามันเสื่อมสภาพเร็วมากการดูแลผิวมันต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องปกป้องผิวจากเรื่องของ ยู วี ก่อนนะคะแต่ว่าถ้ามันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันก็ต้องหาทางกระตุ้นฟื้นฟู
อืม ค่ะ
เดิมเนี่ยจากที่ไหมเส้นเราร้อยกันนะคะมันก็คือการร้อยให้หน้ามันยกกระชับขึ้นแต่ปัญหาคือมันได้แค่ความตึงไงแต่ผิวมันไม่พัฒนา
อืม ค่ะ คือเหมือนไปเกี่ยวเอากล้ามเนื้อขึ้นถูกไหมอ่า
ใช่ค่ะปัจจุบันเราเลยเปลี่ยนเส้นๆนะคะให้กลายเป็นผลึกเล็กๆ มันก็จะกระจายทุกชั้นผิว แล้วก็กระตุ้นการซ่อมแซมสร้างคอลลาเจน
อืม
ฟื้นผิวที่มันถูกทำลายให้กลับมา
ซึ่งนวัตกรรมนี้เขาเรียกว่าไหมน้ำ
ใช่ค่ะไหมน้ำ
นี่แหละเราถึงบอกว่าทำไมความเชื่อมโยงมันถึงเกี่ยวกับน้ำเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินมาก่อนมันทำงานยังไงคะหมอ
มันเริ่มจากไหมละลายที่เราใช้เย็บแผลเนี่ยค่ะเข้ามาแปลงสภาพ
อืมอืมอืม อืม
ให้กลายเป็นอนุภาคขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็ผสมกับเนื้อเจลให้เป็นสารแขวนลอย
อ่า
แล้วสามารถฉีดกระจายทั่วใบหน้าได้ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทั่วทั้งใบหน้าทุกชั้นเลย
ชะลอความแก่ช่วยให้หน้าไม่แก่นั่นแหละแล้วไหมน้ำจริงๆแล้วมันเรียกว่าอะไรหรือว่ามันคืออะไร
สารหลักที่ใช้เนี่ยมีหลายตัว แต่ตัวที่นิยมตัวหนึ่งเลยก็คือตัว พี ดี โอ Polydioxanone เป็นตัวที่นิยมมากตัวหนึ่งในเกาหลีเหตุผลก็คือว่า
ค่ะ
พี ดี โอ เนี่ยมันเป็นไหมที่ละลายเร็ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้อดีก็คือเหมือนเราบำรุงหน้าไปเรื่อยฉีดกระตุ้นบำรุง
อืม คือเหมือนเหมือนค่อยๆเมนเทนตัวเองไปเรื่อยๆดี่กว่าเขาเรียกว่าตัวพี
ใช ใช่
ดี โอ
ใช่ค่ะ พีดี
อ่า
โอ ไหมน้ำ พี ดี โอ
ข้อดีของรูปแบบสารแขวนลอยนี้คืออะไร
คือมันกระจายได้ทุกชั้นผิวของหน้า หน้าไม่เปลี่ยน
โอ้ยอันนี้ love love มาก
<laughs> คุณสนิเข้าใจไหม
คือไม่โป๊ะไม่โป๊ะเลย
เหมือนสวดมนต์มาแบบสวดมนต์มานอนอิ่มแต่ว่า
<laughs> เออ เธอดูอิ่มบุญ
มันมีเออมันมีบางอย่างเปลี่ยนไปแต่เรา
เออเออเออ
detect ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นที่มีอนุภาคที่ใหญ่
ค่ะ
หรืออยู่นานเนี่ยอาจจะกลายเป็นก้อนหรือกลายเป็นอะไรที่ไม่สวยได้
อืม
แต่ตัวเนี้ย
แต่ตัวนี้มันจะไปกระจายทั่วพื้นที่เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณหน้าโทรมผิวโทรมแล้วอยากจะแบบเฮ้ยดูแลตัวเองบางทีมันดูแลไม่ถึงเนาะ
อ่าใช้กระจายกระตุ้น ใช่ครับ
ไอตัวไหมน้ำเนี่ยมันสามารถเข้าไปช่วยได้ก็ลองไปไม่ว่าจะคลินิกอะไรก็แล้วแต่นะคะถามเขาก่อนเลยเรามีความรู้เบื้องต้นไว้เนี่ยดีที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณหมอวิเวียนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปบอกการดูแลตัวเองของคนอื่นมาแล้วแต่สำหรับของคุณอะทรายดูแลตัวเองยังไง
I was just born with it. Like, what do you mean?
My god Oh my god คุณมีทาครีมไหม
ตอน มีครับผมใช้แบบยากันแดดที่มันดีต่อปะการังหมดต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเคมีเบาๆมันจะดีต่อธรรมชาติ
กินอาหารการกินก็ดีเขากินแต่ของดี
แล้ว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 ผมกินน้ำแร่ผิดตรงไหนอะฮะ ขอถามหน่อยฮะ
ไอ้นู่นไอ้นู่นถามค่ะตบมันเลยค่ะคุณกินดีใช่ไหมอาหารอาหารคุณกินอะไรบ้างแบบคุณ
ผมกินอาหารคลีนครับเป็นช่วงๆตอนที่ผมทำงานผมไม่กินปลาเลยครับ
คุณไม่กินปลาไหม ใช่ไหมปลาหมึกปลาหมึกกินไหม
เรารักษาเขาไว้อะ no
อะไรที่เป็นอาหารทะเลไม่กินเลย ใช่ปะ
no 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 no
หอยกินปลาหอยอ่ะ
ไม่อะฮะรู้ไหมทำไมเราไม่สมควรกินหอยเพราะหอยอ่ะมันคือสิ่งที่กรองน้ำเสียตอนคนกินหอยอ่ะเขาจะป่วยง่ายมันเป็นสัตว์ที่กรองน้ำเสียให้คุณแล้วคุณก็แบบมาเปิดเปิดแล้วกินเขาอ่ะแบบแบบ
อ้าวชิบหายกูกินหอยนางรมเยอะมาก ไม่ได้หมูกินไหมคะ
ไม่กินครับผมไม่กินหมูเพราะว่าผมไปอ่าน study ตอนที่เขาไปเจอชาติพันธุ์ในป่าอเมซอนที่กินเนื้อคนอ่ะเขาพยายามจะหาเนื้อสัตว์ที่จะมาให้ให้เขาลองอะไรใหม่ๆจะได้ไม่กินคนอ่ะ
อืม
เขาก็เอาหมูไก่เนื้อมาให้เขาลองเขาบอกว่าหมูนักวิจัยก็ถามว่าทำไมเขาบอกว่าเพราะหมูรสชาติเหมือนมนุษย์มากที่สุดทุกทีที่ผมนั่งกินร้านอาหารไทยกับเพื่อนเพื่อนแล้วเขาสั่งแบบกะเพราหมูอะผมก็มองแบบ
อืม อืม
กินคนอยู่
อ่า แต่รู้ไหมว่าหมูเขาใกล้เคียงกับมนุษย์มากเราสามารถเอาหัวใจหมูอ่ะมาแทนกับหัวใจมนุษย์ได้แล้วมันก็เคยมีเคสที่เขาช่วยชีวิตคนด้วยการแลกเปลี่ยนหัวใจครับ
มาแทน อืมใช้หัวใจหมูแทนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่บางคนไม่ต้องเปลี่ยนหัวใจนะก็คือทำนิสัยเหมือนหมูอยู่แล้ว
เดี๋ยวด่าใครวะเนี่ย ด่าด่าไปลอยๆนะไปลอยๆโอเค
แล้วตอนนี้ตกงานเป็นยังไงคะ
เออตอนนี้ทำไงอะสมัครที่นี่ไหม
จะให้ทำอะไรอะครับ
ได้ตั้งหลายอย่างเลยเนี่ยจริงๆไม่มีตั้งแต่ทำรายการเลยไม่มีอีตัวไหนมานั่งตรงนี้เลยนี่ไม่มานั่งจ่ออยู่ตรงนี้ใจจะทำอะไรต่อไปในอนาคตเพราะว่าเหมือน
ผมผมผมจะอยู่กับทะเลคู่ต่อไปแน่นอนเอาจริงๆนะผมก็อยากให้คำตอบที่มัน perfect ว่าแบบผมรู้เส้นทางแล้วหนึ่งสองสามแต่จริงๆทุกคนถามอย่างกับผมยังไม่ได้แบบเพิ่งแบบปะทะกับกรมใหญ่ๆอ่ะคือผมก็ต้องแบบใช้เวลาแบบค่อยๆไกล่เกลี่ยแล้วก็รู้ว่าจะไปทิศทางไหนต่อครับ
อืมอืมอืม อืมมันก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะตอนนี้อ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปมาถึงตรงนี้ฟังกันให้ดีๆสเปคคุณต้องเป็นคนยังไงอย่างเมื่อกี้คุณด่าพี่แล้วเพราะว่าพี่ใช้หลอดอะไรหลอดอะไรพลาสพลาสติก
ใช่ครับใช่ครับ พลาสติกครับ ก็ผมบอกแล้วถ้าเกิดไม่ใช้หลอดอะกอดผมได้แต่ถ้าเกิดใช้หลอดแล้วก็ไม่ต้องมาแตะครับ คือแบบจะ
ทิ้งหลอดเลยดอกทิ้งหลอด
จะเข้า จะเข้าชีวิตผมก็ต้องก็ต้องรักทะเลให้ผมเห็นห้ามใช้หลอดห้ามเสพยา
อ่า
ไม่เอากัญชาเหมือนกัน
อ่าต้องดำน้ำเป็นไหม
ไม่ต้องอะฮะถ้าเกิดแฟนเขาว่ายน้ำเป็นหรือแบบดำน้ำเป็นหน้าที่ของผมจะมาช่วยเขามันจะมีจังหวะไหนอะฮะ
อ๋อ
แล้วถ้าเขาชอบภูเขาได้ไหม
ได้ครับ
ทิ้งขยะไม่ลงถังได้ไหม
เลิกครับ เรื่องเรื่องแบบนั้นอ่ะ
สมมติว่าไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจปึ้งเอาแม่งล่วงลงมาทำไง
เก็บ
อ่ะถ้าเก็บคุณโอเคไม่เลิก
ใช่ครับ
ถ้าไม่เก็บ
เลิก
หน้าตา
ผมผมสั้นหรือผมยาว
ผมชอบผมยาวผมชอบเจ้าหญิงดิสนีย์ไง
โอ้ว้าว
เลยผมก็จะชอบแนวแนวแบบหน้าตาหวานๆเหมือนเจ้าหญิงนะครับผมชอบแบบ Tomb Raider ครับผู้หญิงแบบนั้นเท่แบบปีนภูเขาแบบ
หมายถึงว่าเป็นผู้หญิง adventure พร้อมจะพร้อมจะผจญภัย
แบบถือปืนแต่สวยครับแต่ แต่หวานหวานใช่
อ่า โอเคเข้าใจแล้วมีอะไรอีกที่แบบว่าคนแบบนี้มามันเรารู้สึกว่าเออมันตรงสเปคเลยแบบเออว่ะใช่คงตรง
ผมชอบแบบผู้หญิงที่จะแบบท้าให้ผมไปผจญภัยด้วยอ่ะนั่นอ่ะคือความสนุกครับ
type โดดเครื่องบินกับฉันตอนนี้ไหม
อะไรแบบนั้นอ่ะ <laughs> ผมชอบแบบนางฟ้าชาลีอ่ะ
อ้าว
ผู้หญิงแบบนั้นอ่ะเจ๋งฮะ
เขาต้องทำงานอะไรอยากได้ให้เขาทำงานอะไร
อยากให้เขาเป็นสายลับครับ ทำไมหัวเราะอ่ะสายลับ
แล้วสายลับเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำเรา
สายสาย สายลับมันแปลว่าเป็นแบบเอเจนต์ใช่ไหมไม่ใช่แบบคนที่แบบ
no no สายลับเขาเข้าใจสายลับมันคือแบบได้ค่ะฉันกำลังตามจับ
ทำอะไรแปลกๆ กรมตำรวจไม่เอาอ่ะ
ไม่อยาก
ศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือ ดี เอส ไอ อ่ะโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเคต้อง ดี เอส ไอ เนาะ
อ่ะวันนี้เขามี flash card มาให้มึงเล่น
ต่อ อะไรเออวันนี้มันคุณเอาทุนเตรียมอะไรมา
ไม่ผมแค่เตรียมมาเผื่อแบบผมต้องแบบอธิบายเรื่องที่มันแบบตรงตัวสิ่งที่ผมทำอยู่
สมมติว่าสมมตินะพี่ซานิลงน้ำไปปุ๊บ
พี่จะกลับขึ้นมาหรือเปล่าหรือไปแบบ one way trip
กูไปแล้วกูยาวหลายคนบอกว่าอีซานิมันดำน้ำเก่งนะห้าวันยังไม่ขึ้นเลยมึงกูมันหายใจกูมันนางเงือกอยู่แล้วมาขึ้นวันที่สิบสี่ บวมเลย
อ่ะ
ไหนๆเอารูปแรกก่อน
อ่ะเอารูปแรกก่อนอันนี้คือเรียกว่าอะไร
โอเคนี่คือกลุ่มคนเรือบางคนชอบโยนสมอใส่สิ่งนี้
ชอบโยนสมอใส่สิ่งนี้เหรอ
ใช่
กูเคยฟังเจ้าแม่กวนอิมปักใส่หอยหอยไหม
ไม่ครับแต่ใกล้เคียงครับ
ปลาไหลมอเล่
ไม่เราคงไม่มีเวลานานพอที่จะรอให้พวกพวกนี้เขาตอบหรอก
เอามาช็อตมึงมั้ง เขาพูดว่าอะไรเราคงไม่มีเวลาที่จะลอยพวกนี้เขาตอบหรอกโง่ค่ะ
อันนี้ผมพูดตรงอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือปะการังที่โดนสมอโยนใส่ครับเนี่ยเนี่ยที่เขาหักแบบเนี้ย
ปะการัง อ๋อ
นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับแนวปะการังในประเทศเราถ้าเกิดใครไปเที่ยวทะเลก็ฝากสังเกตด้วยว่าตอนจะจอดเรือเขาจอดกับอะไรเขาโยนสมอหรือเปล่าเราจะเห็นนะถ้าเกิดมันเป็นพื้นทรายมันจะสีฟ้าแล้วมันจะขาวแต่ถ้าเกิดมันมีก้อนก้อนหินหรือมันมีมันดูเหมือนก้อนหินอ่ะ
อื ม อ่าอ่าเห็นแบบลางๆเห็น
นั่นอ่ะคุณเริ่มน่าจะสงสัยว่าแบบอย่านะ
โอเคอันที่สองเกิดจากอะไร
อย่านะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอุทยานที่มีเต่าครับมันเป็นพฤติกรรมที่หลายๆกลุ่มชอบแอบทำเพื่อได้ทิป
เพื่อได้ทิปให้อาหารเต่าเหรอ
ให้อาหารเต่านี่
จริงๆมันให้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับแล้วผมจะอธิบายว่าทำไมเพราะว่าเขาจะชินกับมนุษย์เขาจะชินกับเรือเขาจะได้ยินเสียงเรือแล้วเขาจะคิดว่าอาหารแล้วมันสามารถไปใกล้ใบพัดได้หรือถ้าเกิดเขาเข้าไปเจอคนที่แบบอันตรายอ่ะไม่ใช่ทุกคนที่จะป้อนอาหารเขาบางคนอาจจะแบบฆ่าเขาเพื่อจะเอาแบบ
โอ อืมอืม กระเอ่อกระดองเขา
กระดองของเขา
เวลาดูก็ดูไกลๆถ้าเห็นเขาผ่านถูกไหม
คือ เราเจอเต่าตอนเราไปทะเลอ่ะมันคือความโชคดีของเราแต่เขาไม่ใช่เหมือนแบบตัวละครดิสนีย์ที่จะมาโผล่ขึ้นมาให้เราเจอตลอดเวลามันมันไม่ใช่
อ่า เขาก็ต้องมีชีวิตของเขา
เขาคงใช่ครับ
โอเค
ท่อนสุดท้ายที่อยากเตือนมากที่สุดครับ
ที่เลือกเนี่ยก็คือเอาอันที่ง่ายที่สุดให้เราใช่ไหมใจอย่าทำหน้างั้น
จริงๆที่เหลือที่เหลือมันแบบค่อนข้างที่จะหนัก
เฮ้ยเอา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 มาเอามา
หนักไม่เอาไม่เอา
อย่าเอาอันหนึ่งอันหนึ่ง last one
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อยกับหัวหน้าอุทยานต่างๆ
ว้าย กู
ที่โดนตรวจที่โดนตรวจสอบครับ
สินบน
ใช่ครับก็คือมันเป็นข่าวที่ออกมาเดือนที่แล้วว่า
นั่นไง มันเกิดจากอะไร
ว่าเขาฉีกตั๋วครับเลยเขาก็โดนย้ายครับ
ฉีกตั๋วหมายความว่าไงคะ
คือราคาฝรั่งกับราคาคนไทยมันจะต่างกัน
อ่า
แล้วเราก็ต้องแจ้งจำนวนคนที่จะเข้ามาในพื้นที่ด้วยแล้วเราจะได้แบบคิดค่าเข้าตามจำนวนนะฮะ
อืม อืมอืม
บางทีมันจำนวนมันน้อยกว่าคนที่เข้า
อื
อะไรแบบนั้นนะแล้วบางทีค่าต่างมันไปไหน
ม เข้าใจแล้ว
ผมไม่อยากพูดอะไรเพราะผมแบบยัง
ไม่ไม่จริงๆสายพูดได้เพราะว่ามันคือความถูกต้องมันคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็อยากจะพูดให้มันถูกต้อง
ครับ
สักทีหนึ่งซึ่งวันนี้มันก็ยังจะไม่เจอสิ่งที่ถูกต้องในวันในในเร็ววันหรอกเว้ยพูดตรงๆนะทรายก็ไม่ใช่คนแรกที่พยายามจะเริ่มทำเรื่องนี้
อืม
มันยังมีรุ่นพี่ทรายที่ผ่านๆมาเนาะรุ่นแบบรุ่น
สืบ
เยอะแยะมากมายแต่เราก็เชื่อว่าเมื่อเรามีคนค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะความถูกต้องหรือความโปร่งใสมันจะเกิดขึ้นในเร็ววันเราก็หวังไว้แค่นี้แหละ
ก็มันก็ยังมีเจ้าหน้าที่กับหัวหน้าอุทยานที่ดีๆอยู่นะครับเขาก็ต้องสู้รับกับระบบผมแค่หวังว่าเขาจะได้สวัสดิการที่
อืมอืมอืม ที่ดี
ที่ดีครับตอนนี้มันเป็นความรับผิดชอบของทุกคนที่ไปทะเลแล้วถ้าเกิดคุณเห็นอะไรผิด
อืม อืม
ถ่ายแล้วลงเลยครับลงให้คนเห็น
อืม ยังไงเราก็ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไรกันเป็นประจำอยู่แล้วถ้าเราจะทำคอนเทนต์ในสิ่งที่มันถูกต้องมันคงไม่ใช่เรื่องผิดอีกต่อไปเนาะ
หวังว่าจะไม่มีอนุสาวรีย์ทราย
ทรายสก๊อต
หาทำไมอ่ะ
<laughs> เข้าใจไหมถ้ามีอนุสาวรีย์
เพราะมี
เกี่ยวกับยูมันมันต้องหมายความว่าอะไร
เพราะจะมีคนฆ่าเราเหรอ
อะไรอย่างงี้
โคตร dark เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องมีในเมื่อคนเราทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ดีพี่เชื่อว่าจะได้สิ่งที่ดีตอบแทนเสมออ่ะวันนี้ขอบคุณทราย สก๊อตด้วยจ้าขอบคุณคร
ของครับของคัรับ
บ
ผมอยากแบบถ่ายหนังเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ
อืม
ผมอยากผจญภัยให้คนอื่นเห็นน่ะ
อ่ะงั้นลองยองยืนบนบอร์ดให้ดูหน่อยแบบว่าโต้คลื่นอ่ะเทสตากล้องลองดูว่าทำได้ไหม
อืม มึง
บอร์ดบอร์ดไหนอะมันมีบอร์ดอะไรฮะ
นี่ตรงนี้เป็นบอร์ดสมมุติไง
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เออเออไม่จะได้รู้ว่าเขาเล่นได้หรือเปล่า
ฝน casting มึงอุบาทมากใครเขาจะมายืนบนบอร์ดให้มึงดู
มันจะดูเหมือนเขาสติไม่ดีอะถ้าเกิดทำแบบนั้นอะจะให้แบบยืนโวโวแบบเนี้ยแล้วมันไม่มีคลื่นอะมันแปลกๆอะครับ
เขาชี้ไปทางกูนะ <laughs> อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า นี่ ไม่บายทำไมไม่บายทำไมทำไมไม่บายไหนบ๊ายบายสิเอาใหม่บ๊ายบาย